เอา
ห้าสี่สาม
เอาแบบ
action
ลุงบอกว่าแปลชื่อได้ก่อน
อืม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพานุวัฒน์กันเพียงชื่อเล่นชื่อน้องสตางเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสองครับพี่ย่า
อ๋อใช่ สวัสดีครับวันนี้น้องสตางค์จะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
เอลินเอลินกินนมเยอะแล้วก็พูดได้แล้วครับแล้วก็เล่นได้แล้วครับ
พูดอะไรบ้าง
พูดหลายอย่างนะครับพูดชื่อได้ด้วยครับ
อ่าลองลองให้น้องพูดชื่อซิ
เอลินชื่ออะไร น้องอาย
โอ้ อ้าวถามสิ
น้องชอบอายเนี่ย
ถามน้องสิ
กระโดดมาเป็นไก่เชียว
ระวังจะชนน้องนะอ่าน้องถามน้องสิน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร เอ๊ะพูดชื่อแล้วครับ
เนาะ ว่าอะไรครับ
ง่ายแง่
ไหนน้องชื่อเอลินทำไมไม่ชื่อแง่แง่ไปเห็นล่ะ
ก็น้องก็น้องยังพูดไม่ชัดนะครับ
อ๋อแต่เขาแต่แง่แง่นี่คือเอลินใช่ไหม
ครับ
อ๋ออ่ะแล้วถามน้องว่าน้อง น้องหิวนมหรือยังถามน้องอะ
น้องหิวนมหรือยัง น้องบอกว่า หิว
อ๋อ
น้องตื่นเต้นนะครับ
น้องน้องตื่นเต้นได้ออกกล้องนั่นเหรอครับ
ครับ
โอ้ อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ว่าเอลิน
แล้วแก้มน้องไปโดนอะไรมาครับพี่สตางค์แล้วตา
โดนยุง
ตาน้องด้วย <laughs> ตาน้องก็โดนอะไรมา
อันนี้ก็โดนนี่ก็โดนเป็นยุงครับยุงขบน้องครับลุงลุงเอาแขนเยอะแล้วก็ให้พัดจอยกับน้องโดนยุงขบแหละครับ
เออ
ลุงนั่นแหละลุงคนเดียวลุงคนเดียวลุงคนเดียว
เออเมื่อวานน้องสตางค์ไม่มาดูน้องช่วยกันเลยน้องก็เลยโดนยุงขบเลยอ่ะ อันเนี้ยเป็นความผิดของน้องสตางค์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
บาย มา ไม่ใช่ของลุงนั่นแหละ
เออหน้าโต้ลุงได้ยังไงถ้าน้องสตางค์ไม่มาดูน้องเอลีนไง
ก็จะวาง
แล้ว โอ้ย ลองถามน้องเอลีนหน่อยสิ ว่าอะไรอ่ะน้ำลายใหญ่ ถามน้องเอลีนหน่อยสิว่า ยุงยุงกัดเนี่ยเป็นความผิดของใคร ยุงกัดน้องเป็นผิดถามน้องเอลีนหน่อยสิพี่สตางค์
น้องเอลินยุงกัดเป็นไร
ใครใครทำให้ยุงกัด อ่าน้องบอกว่าก็พี่สตางค์นั่นแหละไม่ยอมมาหาดูแลน้องอย่างเงี้ย
ก็ไอ้มาได้มาเมินแล้วอ่ะ
ก็ลุงเอิ้นตานิดไปแล้วว่าตานิด ห้องสตางค์มากามมาอย่างเงี้ย
ก็ลุง
เอลินอื่นกันเลยกันเลย
เฮลอะไรเอลิน
อยากคุยไงเอลินอยากออกกล้องด้วยอะครับ
คุยครับตามสบาย
ใช่
ต้องพูดขึ้นมา
แล้วถามอะไรน้องอีกล่ะ เอ้ย
แล้วน้องเอลินกินอะไรบ้างครับเอลินน้อง
น้องน้องเอลินอ่ามีสมญานามว่าอะไรนะ
ผักครับโอ้ยใช่น้องเอลินบอกว่านมครับ
แรกใครตั้งว่าน้องเอลินกินไข่ใครเป็นคนตั้ง
ผมครับ
ผมตั้งแล้วจากตอนนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นเอลินอะไรนะ
เอลินกินผักบุ้ง
ทำไมถึงต้องเป็นผักบุ้งด้วยล่ะ
ก็เกิดมาจากผักบุ้งไอ้เกิดมาจากตอนน้องต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับ
ใครเกิดมาจาก กอนอ ต้นไม้
กอนอลุง
ตะกี้ใครบอกว่าตัวเองเกิดมาจากกอหน่อต้นไม้
ไอ้ครับ
ทำไมถึงบอกว่าตัวเองเกิดมาจากกอหน่อต้นไม้ล่ะ
ก็ไอ้เป็นลูกต้นไม้เกิดมาจากต้นไม้
มันเกิดมาได้อย่างไรไผ่เป็นคนบอก
ตากับยาย
เออนั่น
น้ำลายไหลแหมะ
วันนี้พี่สตางค์มาเป็นพี่เลี้ยงหนูเอลินนะพี่สตางค์ช่วยดูแลน้องอย่างดีเลยนะครับ ไม่ไม่ไปไหนเลยปกติพี่สตางค์จะต้องนอนแบบเอาเท้าชี้ฟ้าแล้วก็หน้าดูทีวีใช่ไหม
ทำไมบินขึ้นไปหาน้องไม่ได้เนี่ยตัวต่ำลงตัวต่ำลง
ปกติ พี่สตางค์จะมัวแต่ดูทีวีใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้พี่สตางค์มาดูแลน้องแล้วเนี่ย
มาเป็นไก่ โอ้ย
อ๋อ
อะไร
อะไรนี่มันโอ้ยสิอย่าอย่าเผลอพูดคำเมืองเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบ เป็นลูกเขานึ่ง
จะแบบนี้
เราจะให้น้องพูดคำเมืองหรือว่าอู้คำไทยดี
โอ้คำเมียงเลยครับผมเป็นชาวคำเมียงครับ
อ๋อเราเป็นคนเมียงใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องอู้คำเมืองเนาะไอ้สตางค์
แม่นครับเจ้า
เราจะรีวิวคำเมืองว่ารีวิวคำไทย
รีวิวคำเมืองเจ้า
อ้าวสวัสดีใหม่เหรอสวัสดีเป็นคำเมืองอะ
สวัสดีเจ้า
ครับกะสวัสดีครับกะ
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไร
ผมชื่อเด็กชายพนุวัฒน์ชนแก้วชื่อเล่นชื่อน้องสตาร์เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับสองครับ
อ้าวนี่มันคำไทยไม่ใช่กะอู้กับเมืองกะ สวัสดีครับผม
สวัสดี
ผมน้องสตางค์คางหมูครับอยู่บ้านโป่งเฮียนอยู่ที่โรงเรียน อะอย่างก็อู้ไปกะเอาเอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สาม action
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพนุวัฒน์กร
ไทยหมะ
เอ้ย
เอาใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่ออีกะ
สวัสดีครับโอ้
นึกว่าเรากำลังอยู่กาดบ้านโป่งอยู่อ๋อเอาเอาใหม่ อ่ะ รีวิวแบบกำ
เอ็นดูสัตว์
รีวิวแบบกำเมืองเลยเอาใหม่อ๋อ
ไม่เอลินมันเอลิน
เอลินก็อื่นกันลึกกันลึก
ไอ้นี่กับอื่นก็ไอ้เพื่อนน่ะ
เป็นไหม
น้องน่ารักไหม
แหน่น่ารักมาก
อ่ะที่ <laughs> มือล้างมือแล้วยัง
ล้างแล้วล้างตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ๋อล้างมือเกิน
ง่า
น้องว่าไหนน้องว่าไหน น้องอู้ว่าไหน
ง่าแม่ เดี๋ยวฟองบอกว่าน้องยายอ้อเจ็ดหน้ายายอ้อจะดื้อกับตานิดตัวอ่ะอยากครับ
อืม แม่นว่าอู้จากเขียออดแต่นิดปุ่น
แม่นครับ
เอลิน เอ็กเอาเอ็กเอาอ่ะ
อืม
น้องอย่ามาหุยดีมันเนี่ย
จอมแก่น
วันนี้เอลินชอบอ้ายครับ
แม่
มือก็เย็น
เนื้อมือเย็นกันครับ
ครับดูนี่
เย็นมากๆเลย อ่ะเราเราจะปิดคลิปหรือยังนี่คลิปเราหกนาทีกว่าแล้วเพื่อนๆคงไปกันหลายคนแล้วตั้งแต่สองนาทีแรกแล้ว
แล้ว ครับ
น้องสตางค์ไม่พูดอะไรให้เพื่อนๆชวนติดตามเลยก็ฝากคลิปฝากกดไลค์กด subscribe น้องสตางค์ด้วยนะอ่ะฝากหน่อยหน่อยน้องเอลีนด้วยอ่ะ มาอยู่ตรงนี้เอาเอาหน้าใกล้ๆน้องนี่เอากับเงยหน้ามาตังลุงนี่ นั่งเอาหน้าลงมาลูกไม่แกเอาหัวลงมาไว้นี่ เออนะเอาหัวเต่ากันอ่ะ นั่นแหละพูดเลย พูดบอก
ฝากติดตามสับกระไพแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ขอบ ครับ
แล้วคราวหน้ามาชมเรื่องราวเรื่องไถนากันนะครับถ้าเราไปไหนไปด้วยกันครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเราสัญญากันว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปปั่นจักรยานไปแอวทุ่งนาเนาะวันเสาร์หน้า
ใช่ครับเอาน้องเอลินไปด้วย
น้องไอรินเขาคงไม่ให้ไปเพราะว่าขวัญมันอ่อนอยู่เดี๋ยวแต่เราก็จะไปปั่นจักรยานคันจิ๋วของสตางค์
ครับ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 
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
อ่าบอกบอกน้องเอลินให้บ๊ายบายตัวเอง
เอลินบายบายก่อนครับ
ดักปิ้งสวัสดีครับ
ครับ